สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็เก็บกระเป๋าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เก็บกระเป๋านะคะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะจำปาน้อย ย่าไปก่อนนะจำปาน้อย ไปสู่จำปาดงก่อนแล้วนะ พับเสื้อผ้านะคะ เก็บเสื้อผ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไปมากหรอกค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าอยู่ที่นู่นก็มีอยู่ ก็ เสื้อผ้าอยู่ที่นู่นก็มีอยู่เนาะ ก็เลย เอาไป เอาหนึ่งชุด หนึ่งชุด กางเกงขาสั้น สองตัว สาม สองชุด สามชุดที่ตัวใส่ สามชุด สี่ชุด เป็นผ้าถุงด้วยนะคะ สี่ชุด ก็เสื้อผ้าอยู่ที่นู่นก็ไม่ได้เอามาเยอะ เอาเสื้อผ้ามา แค่ 4-5 ชุด เสื้อผ้าอยู่ที่นี่ก็เยอะอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บเสื้อผ้านะคะ ส่วนที่จะใช้ โอ้ ลืม เราจะลืมอะไรมั่ง เราก็ต้องเช็คดูนะคะ ว่าเราจะลืมอะไรมั่ง จะลืมอะไรเนาะ เช็คดูนะคะ ผ้าถุงตัวนี้เอาไป เผื่อจะได้รำสีเหลือง เพราะว่าถุงผืนนี้รำเข้ากับสีเหลืองอยู่นะคะ ใส่ชุดสีเหลืองก็จะ รำใส่กับผ้าถุงผืนนี้ เดี๋ยวไปดูอีกก่อน ยังเหลืออะไรอีก เสื้อตัวนี้จะเป็น ส่วนมากเราจะเน้นเสื้อแขนยาวนะคะ เอาเสื้อแขนยาวไป เสื้อแขนสั้นมันร้อน มันตากแดด ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยจะใส่เสื้อแขนยาวไป เสื้อแขนยาวแบบนี้มันจะ สบาย ตากแดดก็ไม่ร้อน ใส่แขนยาวแบบนี้เลย ถ้าแขนสั้นนะคะ ดำด้วย ตัวเองก็ดำอยู่ดอกว่า เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า พูดถึงว่าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าก็เศร้าเนาะ <laughs> แต่ไปไม่นานหรอกค่ะ ไปก็กลับกลับก็ไป ถ้ากลับมารอบนี้ก็เปิดหน้ายางเลยนะคะ มีกี่ตัวอู้ยมีถึงอีก ไม่รู้ว่าหาที่ไหนจะเจอทีนี้ มีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ได้เอา หาที่ไหนเนาะจะเจอเนาะ อ้าวเกงตัวนี้ไว้ใส่ นะคะ เดี๋ยวคิดอีกก่อนว่าลืมอะไรมั่ง ลืมยา ยาก็ไม่ได้ลืม เพราะว่ายาอยู่ที่นู่นก็เอาไปไว้แล้ว ค่ะ แล้วก็ จะลืมอะไรอีกเนาะ พอไป power bank สายชาร์จ สายชาร์จนะจำเป็นมากเลย เบ็ดก่อน ทำโยคะไปด้วย เฮ้ย ตอนนี้ก็ยังนวดขาอยู่นะคะ ยังปวดขาอยู่ ยังปวดเข่าอยู่นะคะ FC ก็ เก็บแล้วนะคะเสื้อผ้า หนึ่งใบแค่นั้นกระเป๋าง่ายๆแค่นี้ ก็จะเอา power bank ไป แล้วก็โทรศัพท์ สายชาร์จ ครั้งก่อนนั้นลืมสายชาร์จ ครั้งนี้คงไม่ลืมเตรียมไว้ก่อน ไม่รู้กี่โมงแล้ว อุ้ยดูเวลาก่อน สิบ่ายสิเที่ยงแล้วพ่อเนาะ เวลาเท่าไหร่แล้ว โอ้เพิ่ง10 โมงเอง เหลืออยู่ตั้งเยอะ เพื่อจะได้เตรียมของ เก็บข้าวของเตรียมของ มีอะไรอีกเนาะ ที่จะเก็บ จะได้ไม่ลืม เก็บเรียบร้อยนะคะ กระเป๋าแค่หนึ่งใบ ของย่าหนิงไม่มาก ค่ะ แค่กระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็ power bank แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็กระเป๋าอองอีกหนึ่งใบ กระเป๋าหิ้วหนึ่งใบ กระเป๋าอองหนึ่งใบ เรียบร้อยเสร็จ ไม่ได้เก็บอะไรยากยุ่งยากเลย ไปมาแบบสบายนะคะ จะปาน้อยมานี่ ไม่ต้องไปจะปาน้อยนะ ไม่ต้องไปมันแดดร้อน อยู่บ้านเด้อ จะเข้าไปบ้านบอกมานี่มานี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมามา มาเร็วมาเร็วไม่ต้องไปเร็ว มาจะปาน้อย โอ้ ไม่ต้องไปนอนนอนนอน เดี๋ยวย่าจะว่าให้ฟัง จำปาน้อย ย่าไปจำปาดงเด้อ ได้ยินไหม ย่าจะไปจำปาดงแล้วนะ อยู่ อ้าว มีแต่เขาไป มีแต่คนไปทีนี้ เด้อ อยู่กับนาจาเด้อ พูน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 เอ้ย มีแต่เขาไปกันหมดแล้วเด้อ เจ้าจะอยู่กับนาจาเด้อ นี่ ไปกันหมดแล้วเด้อ ฮะ เขาจะไปกันหมดแล้ว เฝ้าบ้าน จำปาน้อยเฝ้าบ้าน ย่าไปจำปาดง จำปาน้อยเฝ้าบ้านนะนะ เออย่าไปจำปาดงเหรอเด้อ อยู่บ้านเด้อ ดีใจวิ่งพลาดเลย โอ้โหเด้อเฝ้าบ้านเด้อ เฝ้าบ้านกับนาจานะ อย่าซนนะ เฝ้าบ้านเด้อ อย่าซนเด้อ ได้ยินบอกหูน่ะ ฮะ ได้ยินไหมหูน่ะนี่ ได้ยินไหมหูนี่ฮะเฝ้าบ้าน ห้ามซน อยู่บ้าน เดี๋ยวย่าไปจำปาดงก่อนเด้อ ไปหาเงินเด้อ หาเงินมาซื้อปลาทูให้กินนะ รู้ไหมอีหัวโน ดูสิคะหัวนี่โนนะ หัวมโน <laughs> เด้อหัวโนเด้อ เฝ้าบ้านเด้อหัวโนเด้ออย่าซนเด้อ หัวโนต้องไม่ได้ไป ตัวอื่นเขาขึ้นเขาหมด เขาเป็นตัวใหญ่แล้ว เจ้าน่ะตัวเล็กกว่าเพื่อน เจ้าก็ต้องเฝ้าบ้าน รู้ไหมจำปาน้อย อ้าวไม่เขาไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเหงาเลยตอนนี้ เหงาแล้วเหงาแล้วจำปาน้อยเหงาแล้ว เป็นไงเหงาหืมนอนเศร้าเลย โอ้ยนอนเศร้าแบบนั้นเหรอ โอ้ยนี่เราบอกว่านอนเศร้าเลย โอ้โหนี่นะคะถ้านอนเศร้านะคะ โอ้โหบอกว่านอนเศร้าเลยกระป๋องงองลงเลย <laughs> นอนเศร้าเลย เป็นไง เข้าไปกันหมดแล้วนอนเศร้าเลยตรงนี้เลย โอ้ยเนาะน่าสงสารเด้เนาะเข้าไปแล้วเศร้าเนาะน่าสงสารเด้เนาะอ่ะหลับซะหลับซะหลับหลับตาปีหลับหลับตาปีหลับตาปีเออนี่นอนเศร้าเลยอ่ะหลับตาปีปีนอนเลยเด้อเดี๋ยวย่าไปเด้อจำปาก็เฝ้าบ้าน อยู่กับน้องนะจ้าได้ยินไหมจำได้ไหมจำได้ไหมที่บอกนะจำได้ไหมต้องจำได้ไหมย่าบอกนะให้เฝ้าบ้าน ได้ยินบอกหูนี่ เฮ้อ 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 เออ ไปหาหมอหมดตั้ง 500 600 พุ้นเด้อ อยู่บ้านเด้อ นี่ อ้าว ทำเป็นหลับเลย โอ้ย เนี่ย อะไรทีนี้ น้ำไม่ได้อาบ น้ำไม่ได้อาบ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยเด้อ เดี๋ยวไปอาบน้ำเด้อ ให้นาจาอาบน้ำให้นะ ย่าไม่อยู่นะ นะ เออ นอน นอนเศร้า นี่แหละนอนเศร้า เขาเรียกว่านอนเศร้า ทำแบบนี้หรือนอนเศร้า โอ้ ทำแบบนี้เองนอนเศร้า <laughs> นอนเศร้าเลย นอนเศร้าเลย พี่จำปาน้อยนอนเศร้าเลย นี่ คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ลาจำปาน้อยไปจำปาดงก่อนนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า